ที่มาขึ้นธรรมะที่ควรให้บังเกิดขึ้นอันนี้ควรให้มันมีเลยนะให้มันมี อยู่ในใจเลย สัญญา7ประการนั่นนะ สัญญา7ประการนี้ สัญญาในที่นี้หมายถึงปัญญานะไม่ใช่หมายถึงสัญญาเจตสิกแต่หมายถึงปัญญา คือความหมายเป็นชื่อของปัญญาเพราะคุณภาพของสัญญาไม่มีความสามารถขนาดนี้หรอก โดยอรรถะนี่หมายถึงปัญญา อันในอรรถกถาอังคุตตรนิกายท่านอธิบายเป็นปัญญา คืออนิจจสัญญา อนัตตสัญญาอสุภสัญญาอาทีนวสัญญา ปหานสัญญาวิราคะสัญญาและก็นิโรธสัญญา สัญญาทั้ง7ประการเป็นธรรมะที่ ควรให้บังเกิดขึ้นนะคือให้มันมีเลยนะ หมายความว่าให้เป็นของที่ใช้เป็นชีวิตปกติเป็นชีวิตประจำวันเลยเหมือนกับใส่แว่นตาเนี่ยนะคนที่สายตาลืมตาปั๊บต้องใส่แว่นทุกครั้งไปที่ใช้ตาเนี่ยฉันใด สัญญา7ประการนี้ควรจะมีให้ตลอดให้เนืองนิดให้เป็นอัธยาศัย แต่ถ้าใครที่มีสัญญาเหล่านี้มากๆว่างั้นเถอะ โลกนี้มันคับแคบทันที ไม่ค่อยน่าอยู่ว่างั้น ที่ไม่ค่อยน่าอยู่เพราะว่าไม่มีอะไรเป็นสาระที่จริงๆแม้แต่อย่างเดียว เพราะว่าสัญญาเหล่านี้ที่บุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วก็จะเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ในวัฏฏะ มุ่งไปที่แสวงหาธรรมะที่สงบระงับจากสังขารนะ อย่างข้อแรกเลยนะอนิจจสัญญา ยกข้อความมาจากอังคุตตรนิกายสัตตกานิบาตคือธรรมะหมวด7กล่าวว่า ดูก่อนอานนท์ก็อนิจจสัญญานี้เป็นไฉน ดูก่อนอานนท์ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดีอยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างเปล่าก็ดี ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ย่อมพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงในอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้ด้วยประการอย่างนี้ ดูก่อนอานนท์นี้เรียกว่าอนิจจสัญญานั่นนะ ก็คุณมุชูลองเคยไปเจริญบ้างหรือยังว่าอนิจจสัญญานี่เป็นอย่างนี้ ไปอยู่ในที่เงียบๆหลีกเร้นหน่อยนะ ก็ไปเจริญไอ้สัญญาอันนี้ขึ้นว่ารูปไม่เที่ยงนะเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงวิญญาณไม่เที่ยง ก็คือ ไปเจริญตีรณปริญญานั่นเอง ซึ่งพื้นฐานเดิมเนี่ยควรจะตั้งวัตถุประสงค์ก่อนนั่นนะ คือถ้าวัตถุประสงค์เราชัดเจนตั้งแต่แรก วิธีการทั้งหลายแหละมันก็จะอนุวัตเพื่อวัตถุประสงค์ที่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่เดิม เราจะต้องนึกอย่างหนึ่งว่าปัญหาของเราที่เรามาศึกษาธรรมะมันคืออะไร อันนี้ต้องเป็นอันดับแรกเลยนะที่ตั้ง หรือถ้าว่าแค่เพื่อความสบายใจ ถ้าแค่นั้นก็ไม่ค่อยมีปัญหานะ คนประเภทนี้ก็ยกไว้ เรียกว่าไม่สบายใจก็มาเรียนให้มันสบายใจซะหน่อย ซึ่งไม่ได้ต้องการลงรายละเอียดอะไรนักนะเพียงแต่ว่าฟังแล้วมัน ไม่ก่อให้เกิดโทษในวัตถุกามอะไรเงี้ยนะก็ฟังไป อันนี้กลุ่มหนึ่ง ส่วนกลุ่มที่ประสงค์จะพูดถึงต่อไปนี้คือพวกที่ มีความ คิดในเรื่องวัฏฏะค่อนข้างมาก คือมองชีวิตหนึ่งชาติเท่ากับหนึ่งวัน สมมตินะถ้าย่อชีวิตมาหนึ่งชาติเหลือหนึ่งวันหรือมองชีวิตหนึ่งชาติคือหนึ่งนาที เสร็จแล้วก็ไอ้นาทีที่ผ่านมานี่ก็มากเหลือเกิน นาทีที่จะมีต่อไปในอนาคตก็ไม่สิ้นสุดเนี่ยนะคือมองชีวิตหนึ่งชาตินะย่อมาเลย100 ปีนี่ให้เหลือเท่า หนึ่งนาทีเนี่ย ไอ้ที่ผ่านมาก็มากมหาศาล ไอ้ที่จะไปอีกก็ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยนะ ทีนี้ความเป็นไปอย่างนี้ เราเรียกว่าเรามีทุกข์ไหม เอาแบบที่คุณหมออินสอนเคยพูดหลายๆครั้งแล้วคนมันต้องมีทุกข์จึงมาศึกษาธรรมะว่างั้นเถอะ นะมีทุกข์อะไรจึงมาศึกษาธรรมะนะแกก็เที่ยวไล่ถามไปหลายเจ้าแล้ว ถามอาตมาด้วยเหมือนกันทุกข์อะไร คือการศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็คือเพื่อทางออกของอีกอย่างหนึ่งใช่ไหม แม้กระทั่งเราเดินทางก็ต้องทางออกที่เราเลือกกันนะการมาศึกษาธรรมะก็เป็นทางออกอีกทางหนึ่งทีนี้เราจะออกจากอะไร ทีนี้ทำไมเราจึงอยากออก อย่างพูดถึงชีวิตในวัฏฏะเนี่ยนะวัฏฏะนี่มันเสียหายยังไง มันเลวร้ายนักหรือยังไงทำไมเราจึงอยากออกอันนี้พูดถึงคนที่มีความเชื่อหรือมีกรรมสกตาเป็นอย่างดีแล้วนะ แต่ถ้าคนที่ยังไม่มีกรรมสกตาไม่มีความรู้สึกเชื่อบุญเชื่อบาป ไม่ได้มองเห็นชาติอดีตชาติไม่มีความคิดถึงเรื่องชาติหน้าอะไรเลยชีวิตก็บริโภคกามไปวันๆหนึ่ง ก็ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าห่างไกลในวิชาที่จะกล่าวต่อไปนี้เป็นอย่างมากวิชาทั้งหลายโดยเฉพาะอนิจจสัญญาเนี่ยนะการไปครุ่นคิดในสิ่งนี้ คือเหมาะกับคนที่เขาอยากออกจากวัฏฏะ เพราะเขามองว่าชีวิตนี้มันเป็นไปในสังสารวัฏ ชีวิตที่เป็นไปในวัฏฏะทีนี้วัฏฏะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นไปยังไง วัฏฏะก็ไหลไปทวารตาบ้างนะ คือไหลไปทวารตาก่อนถ้าอย่างที่เห็นตอนนี้เลยคือวิปากวัฏเนี่ยมีเลย เมื่อลืมตาเนี่ยวิปากวัฏเกิดเลย หลังจากเห็นแล้วเนี่ยกรรมวัฏก็เกิดต่อ หลังจากกรรมวัฏนี่ก็ทำเหตุไว้แล้วนะ ทำเหตุเพื่อที่จะให้มีวิบากต่อไป วิบาก ถ้าจะว่าไปในอนาคตก็จะคืออะไรก็จะคือวิบากอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี่แหละ แต่ว่าคุณภาพจะแตกต่างกันก็ตามสมควร หูก็เป็นอย่างหูที่เราได้ยินเนี่ยนะตัวองค์ประกอบของหู หรือโสตวิญญาณผัสสะเวทนาก็กลุ่มผลของ เหตุในอดีตแล้วก็อาศัยได้ยินเสียงก็มาทำเหตุใหม่ เหตุเหล่านั้นที่มันมีผลเนื่องจาก มีกิเลสเนี่ยนะคือมีกิเลสเข้าไปฉาบทา ในทวารทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยถ้าจะกล่าวอีกในหนึ่งก็คือขันธ์ห้า พิจารณาขันธ์ห้าให้เห็นในทวารหกว่าไอ้ความเป็นไปเหล่านี้ก็มีแต่ขันธ์ห้าล้วนๆ ที่เป็นไปไม่มีใครเลยอยู่ในนั้น คือขันธ์ห้าที่เป็นเหตุขันธ์ห้าที่เป็นผลกรรมขันธ์ห้าที่เป็นกรรม ขันธ์ห้าที่เป็นวิบากขันธ์ห้าที่เป็น กิเลสเนี่ยนะกิเลสกรรมวิบากที่สัมพันธ์เป็นไปอย่างสืบเนื่องในสังสารวัฏ ที่เรียกว่าเบื้องต้นไม่มีที่ว่ามันตั้งเมื่อไหร่ อนาคตต่อไปเนี่ยมันจะจบที่ไหนเนี่ยนะก็มองเป็นเหตุเป็นผล ทีนี้เหตุผลเหล่านี้เนี่ย ที่เป็นไปอยู่ยอมรับว่าหนึ่งสิ่งที่ได้คือชาติทุกข์ ชาตินั้นถ้าจะกล่าวเนี่ยนะถ้าคิดถึงเรื่องชาติไม่ควรมองแค่ปัจจุบันชาติ คนที่มองแค่ชาติเดียวนี้ก็ยากที่จะยกตนออกจากวัฏฏะเพราะจะต้องมองชาติให้มาก ชาตินั้นก็คืออะไรชาติในภพต่างๆ เช่นปฏิสนธิในนรกทั้งหลายปฏิสนธิในเปรตปฏิสนธิในหมู่เดรัจฉานทั้งหลายหรือมาปฏิสนธิเป็นมนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในครรภ์ก็เป็นยังไงหรือถ้าไปปฏิสนธิเป็นอมนุษย์เป็นเทวดาหรือเป็นพรหม เพื่อที่จะอะไรเพื่อให้เกิดวิบากและกรรมชรูปอันใหม่ขึ้นมาเพื่อจะได้มาทำกรรมอีกกิเลสจะได้ฉาบทาต่อไปแล้วก็ทำเหตุใหม่ ทีนี้ไอการทำเหตุใหม่เหล่านี้เนี่ยนะที่มันมีผลต่อไปไม่มีสิ้นสุดมาจากไหน ก็บอกมาจากกิเลสกิเลสเนี่ยเป็นตัวฉาบทาทำให้กรรมเหล่านั้นมันให้ผล ทีนี้ก็ตั้งทฤษฎีใหม่ว่าทำยังไงมันจะหมดกิเลสถ้ามันหมดกิเลสกรรมมันก็หมดถ้ากรรมหมดนะทุกข์มันก็หมด เพราะทุกข์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นผลซะแล้วมันเป็นผลผลก็ต้องมาจากเหตุเหตุอันนั้นก็คือกรรมกรรมนั้นมาจากไหน กรรมที่มันให้ผลได้ก็เพราะกิเลสและกิเลสมาจากไหนก็มาจากทวารต่างๆก็ตั้งคิดว่าคิดยังไงมันจึงจะหมดกิเลสมันคำสอนว่าด้วยอนิจจสัญญาเป็นต้นก็คือเป็นกลุ่มความคิดว่าคุณคิดอย่างนี้นะคุณจะหมดกิเลสพระพุทธเจ้าก็บอกวิธีคิดให้ ถ้าคุณคิดอย่างนี้หมดราคะแน่คิดอย่างนี้หมดโทสะคิดอย่างนี้หมดโมหะเพราะว่าราคะโทสะโมหะนี้เป็นเหตุแห่งกรรมกรรมเป็นเหตุแห่งวิบากต่อไปในอนาคตมันต้องมองชีวิตให้สัมพันธ์กันอย่างนี้ก่อนเป็นอันดับแรกถ้าจะมากล่าวถึงการเจริญ ทีนี้เมื่อมั่นใจแล้วว่าอ่ะ รู้แล้วว่าไอ้วัฏฏะสงสารที่มันเป็นไปเนี่ยมาจาก กิเลสนะกิเลสเนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่ว่างั้นเถอะถ้าหากว่ามันสิ้นกิเลสแล้วกรรมถึงมีอยู่มันก็ไม่ให้ผลวิบากที่มีอยู่มัน ก็จะมีเท่าที่มันสามารถจะเป็นผลได้นี่แหละว่างั้น พระอรหันต์ทั่วๆไปก็บอกว่าถ้าผลของกรรมมันจะให้ผลมันก็ให้ผลได้เฉพาะชาตินี้นี่แหละชาติหน้าต่อไปมันเลิกให้ผลแล้ว และกรรมใหม่ที่ทำให้มันเป็นกิริยาให้หมดเลยเนี่ยนะให้มันชีวิตมันจบสักทีหนึ่งว่างั้นเถอะ วุ่นวายหนอขัดข้องหนอแบบพยาสะแบบพยาสะแบบเจ้าชายสิทธัตถะโอ้ยมันวุ่นวายหนอมันขัดข้องหนอไม่เห็นสนุกสักอย่างเลยนะเบื่อเต็มที่นะพูดแบบภาษาไทยๆเรานะเหมือนมันน่าเบื่อเหลือเกินไม่ได้มีสาระเป็นสักอย่างเลยนะดูเหมือนดีแต่มันไม่ใช่นะ เหมือนกับฉันอาหารเนี่ยดูเหมือนดีอะนะตอนแรกแต่ตอนหลังมันไม่ใช่อีกแล้วนะ คือหลายๆเรื่องอะนะที่เราคิดว่ามันดีอะแต่ตอนหลังมันไม่ได้ดีจริงอะนะทุกสิ่งในโลกนี้นะ ไม่มีดีจริงสักอย่างหนึ่งอย่างน้อยที่สุดแปรผันแน่นะมันไม่ดีจริง เมื่อมันไม่ดีจริงในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมันก่อให้เกิดทุกข์โทมนัสเป็นอย่างมากกับผู้ที่เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างน้อยที่สุดเนี่ยกิเลสมันก่อให้เกิดทุกข์ในชาตินี้ก่อนละ ชัดๆเลย อย่างที่สองเนี่ยนะถ้าเกิดอีกทุกข์เหล่านี้มันก็เกิดอีกเป็นแน่แล้วมันจะหนักกว่านี้ด้วยเพราะว่าสังสารวัฏเนี่ยถ้าว่าโดยรวมๆ แบบภาพประมวลนะสังสารวัฏอ่ะคือตึก31ชั้น ที่ขึ้นลงขึ้นลง แล้วตึกเหล่านี้ไม่ได้มีหลังเดียว ตึก31ชั้นขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยนะเท่ากับภพภูมิ31ภพภูมิเนี่ยนะ แล้วมันมีอยู่สมมติว่าแสนโกดล้านตึกแบบนั้นนะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยแล้วสลับตึกบ้างขึ้นลงขึ้นลงสลับตึกอยู่อย่างเงี้ยนะ ซึ่งเมื่อไหร่มันจะพ้นไอ้วงจรเหล่านี้สักทีหนึ่งเมื่อไหร่มันจะจบสักทีหนึ่งบอกว่า ถึงว่าจะเปลี่ยนตึกหลังนี้ไปอยู่อีกหลังหนึ่งมันก็คือไปสร้างปัญหาหลังอันใหม่ไปเรื่อยเนี่ยนะหรือขึ้นลงหรือมันก็คือสร้างปัญหามันก็อยู่ในวังวนอันนี้เมื่อไหร่มันจะจบสักทีหนึ่งก็รู้แล้วว่าเหตุอันนี้ที่มันเป็นไปอย่างนี้เพราะเรามีหนี้นะพูดแบบภาษาหนึ่งนะ เพราะเรามีหนี้ในตึกหลังเนี่ยเราจึงวนเที่ยวเวียนขึ้นเวียนลงจากตึกหลังหนึ่งสู่อีกหลังหนึ่งเวียนขึ้นเวียนลงอ่ะเพราะเราติดหนี้ในสิ่งเหล่านี้นะหนี้สินมันมากเหลือเกิน ทีนี้ถามว่าทำยังไงมันจะแก้หนี้สินได้นะคือถ้ามองกิเลสเป็นเหมือนกับหนี้สินนะความเป็นหนี้เป็นสิน พระองค์ก็บอกว่าเธอไปคิดอย่างนี้นะแล้วเธอจะใช้หนี้ได้หมดก็บอกวิธีคิดให้ ซึ่งไอการปฏิบัติในพระพุทธศาสนาให้ความสำคัญทางทวารไหนมากที่สุดถ้าตั้งคำถามนะ กายวาจาใจ
ใจน่าจะมากครับอาจารย์
คือตัวที่ปฏิบัติจริงๆอ่ะนะก็คือโดยมากก็คือทวารใจ และทวารใจเนี่ยนะมันเป็นตัวที่สามารถทำให้เกิดอิริยาบถได้ก็ไม่มีปัญหามันยืนเดินนั่งนอนก็ไม่เกี่ยงเพราะจิตที่เกิดในมโนทวารมันทำอิริยาบถอยู่แล้วทำให้ยืนเดินนั่งนอนอยู่แล้วไอ้ตัวกรรมที่ตั้งไว้เนี่ยเป็นกรรมในมโนทวาร เมื่อเป็นกรรมในมโนทวารก็เป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของทิฏฐิเลยนะ ว่าทางภาษาทางธรรมะเนี่ยการปฏิบัติธรรมเนี่ยขึ้นต้นด้วยอะไรขึ้นต้นด้วยความเห็นขึ้นต้นด้วยทิฏฐิสมัยใหม่เขานิยมแปลว่าทฤษฎีเนี่ยนะทฤษฎีต่างๆนะ ไอ้ทิฏฐิคือทฤษฎีนะแนวความคิดนั่นเอง คิดยังไงมันจึงจะพ้นทุกข์นะถ้าตั้งคำถามขึ้นนะถ้าเราคิดแบบสมมติถ้าเราเป็นเจ้าชายสิทธัตถะออกจากบ้านจากเมืองไปเนี่ยนะมันคิดยังไงจึงจะพ้นทุกข์ได้เอาแต่ว่าต้องมองปัญหาให้ออกก่อนนะว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไรปัญหาที่ท่าน เบื่อหน่ายมากก็คือไอเวียนตายเวียนเกิดนี่แหละ จากเหตุกระตุ้นมากคือท่านเห็นคนแก่อย่างหนึ่งเห็นคนป่วยอย่างหนึ่งเห็นคนตายอย่างหนึ่ง แล้วก็เห็นการใช้ชีวิตแบบสมณะเพศอีกอย่างหนึ่งเห็นสี่ประการ แล้วถ้าไปใช้ชีวิตแบบสมณะเพศอะไปคิดยังไงคิดเพื่อให้มันพ้นแก่พ้นเจ็บพ้นตายเนี่ยนะ ก็ตั้งมาคิด ไอ้แก่ตายนี่มาจากไหนมาจาก เกิดเนี่ยนะก็ไอ้เกิดนี่เร็วมาก ตัวเกิดนี่แหละถ้าไม่เกิดในนรกทุกในนรกไม่มีหรอกไม่เกิดในเปรตทุกในเปรตไม่มีหรอกทุกมาถ้าไม่เกิดในครรภ์มารดาสักอย่างเดียวเนี่ยนะไอ้ทุกที่เห็นอยู่ไม่มีหรอกถ้าไม่ปฏิสนธิในภพไหนๆทุกต่างๆเหล่านี้ก็ไม่มี แล้วไอ้ปฏิสนธิอันนั้นก็ย้อนอีกทบทวนอีกครั้งว่ามาจาก กรรมกรรมก็มาจาก กิเลสเหมือนกันเถอะ และกิเลสมาจากไหนก็มาจากทวารหกแต่ที่คุ้นเคยกันมากคือมาจากเวทนาสาม เวทนาสามก็มาจาก ทวารหกเมื่อเวทนาสามมาจากทวารหก แล้วเวทนาเหล่านี้ซึ่งเป็นปัจจัยแก่กิเลส ถามว่าเป็นปัจจัยแก่กิเลสแต่เฉพาะหน้าเท่านั้นหรือ เช่นเนี่ยนะพอเห็นปั๊บผัสสะเวทนาเกิด ดีไม่ดีตอนนี้นะเราอาจจะยังไม่มีราคะ แต่ตอนหลังเป็นปัจจัยแก่ราคะนั้นถือว่าเวทนาเนี่ยเป็นปัจจัยแก่ราคะในตอนหลัง เราเห็นวัตถุธรรมดาทั่วๆไปเป็นปฏิฆานิมิตตอนนี้อาจจะไม่มีโทสะ แต่ว่าไอเวทนาอันนี้เป็นปัจจัยแก่โทสะในภายหลัง เพราะเวทนาเป็นปัจจัยแก่ตัณหาหรือเป็นปัจจัยแก่กิเลสเนี่ยนะมันเป็นปัจจัยได้โดยอุปนิสัยปัจจัย แต่ทางธรรมะใช้คำว่าอุปนิสัยปัจจัยทั้งอนันตรูทั้งปกตูและอารมณูเนี่ยนะ มันก็เป็นปัจจัยแก่ความคิดต่อไปฉะนั้นการเห็นแต่ละครั้งเนี่ย มีผลต่อการเกิดขึ้นของกิเลสข้างหน้าการได้ยินแต่ละครั้งมีผลต่อการเกิดแห่งกิเลสต่อไปการได้ยินการรู้กลิ่นการรู้รสหรือความรู้สึกนึกคิดเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดกิเลสในครั้งต่อไปหมดเลยและกิเลสเหล่านั้นก็เป็นปัจจัยแก่การ ทำกรรม โดยที่สุดแม้แต่เราทั้งหลายมานั่งกันอยู่นี้เป็นการทำกรรมไหม มาบริโภคกรรมร่วมกันไหม นี่ก็คือการทำกรรมชนิดหนึ่ง ทุกท่านที่พูดก็เป็นวจีกรรมทุกท่านที่ฟังก็เป็นมโนกรรม คือฟังแบบไม่ขยับนะ เว้นไว้แต่ฟังด้วยกระพริบตาด้วยก็เป็นกายกรรม แต่ถ้าฟังแล้วนิ่งเฉยๆ ขณะที่นิ่งอันนั้นเป็นมโนกรรมเพราะฉะนั้นก็บริโภคกรรมร่วมกันคนบางคนก็ทวารกายบ้างบางคนก็ทวารวาจาบ้างบางคนก็ทวารใจบ้างสลับคละเคล้ากันไป กรรมเหล่านี้ถามว่ามีผลไหมมีต่อไป ตามสมควรแก่เหตุที่กรรมอันนี้มันให้ผลเนี่ยมาจากอะไรก็มาจาก กิเลส กิเลสตัวใหญ่ๆหลักๆมันก็มีความโลภความโกรธและความหลงไงที่เรียกว่ามูลนะ ตัวหลักๆใหญ่ๆเลยแต่ตัวสำคัญที่สุดในบรรดาโลภโกรธหลงเนี่ยให้ความสำคัญสองตัวคือตัวโลภกับตัว หลงเพราะความโกรธถือว่าเป็นผลของความโลภความหลงความโกรธนะเป็นผลของ ความโลภและความหลงเพราะความโกรธเป็นทุกขสัจ ความโกรธนะเป็นทุกขสัจตัวความโลภเป็นสมุทัยสัจเพราะฉะนั้นความโกรธทั้งหลายเกิดจากความ ปรารถนาความต้องการ